อ่างล้างจานแหล่งกำเนิดน้ำเสียสูงสุดในบ้าน
อ่างล้างจานแหล่งกำเนิดน้ำเสียสูงสุดในบ้าน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนีรนุช อ่ำเงิน
ครับผมชื่อเด็กชายสุรเชษฐ์พิศแสวงครับ
เป็นตัวแทนนักเรียนแกนนำของโรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม จะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา ไขมันที่ปนเปื้อนในน้ำ ซึ่งได้จากการล้างภาชนะในครัวเรือน ส่งผลให้เกิดน้ำเน่าเสีย ท่อน้ำอุดตัน กลิ่นเหม็น รบกวนในการใช้ชีวิตประจำวัน ทางกลุ่มของเราจึงช่วยกันค้นหา และประดิษฐ์นวัตกรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่อง น้ำที่ปนเปื้อนไขมัน นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถสร้างได้เองและยังมีต้นทุนต่ำ มีอุปกรณ์และขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ
อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ข้อต่อนอกครับ สองนะครับ ก็เป็นข้อต่อใน สามนะครับ ก็เป็นข้องอขนาด เก้าสิบ องศาครับ ต่อไปก็เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดต่างๆนะครับ เริ่มที่ สามจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ แปด นิ้วครับ ถังเปล่าครับ เป็น เป็นถังเปล่าที่ซื้อใหม่หรือถังเปล่าที่ใช้แล้วก็ได้ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตะกร้านะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสว่านนะครับ เอาไว้เจาะรูนะครับ เพื่อใส่ท่อนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นปืนกาวครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นตะข่ายไนลอนนะครับ หรือมุ้งไนลอนนั่นเอง แล้วก็กรรไกร แล้วก็ปากกานะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะทำการเจาะนะครับ เจาะถังนั่นเองนะครับ โดยใช้สว่านแล้วก็หัวเจาะนะครับ ให้เป็นรูนะครับ ขนาดให้พอดีกับขั้วต่อนอกกับขั้วต่อในเลยครับ จะเป็นถังเปล่าที่ซื้อใหม่หรือว่าถังที่เคยใช้แล้วก็ได้นะครับ ที่เป็นถังสีอะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็นำตะข่ายไนลอนนะครับ หรือมุ้งไนลอนเนี่ย มาทาบกับก้นตะกร้าครับ แล้วก็ใช้ปากกานะครับ ดาบเลยนะครับ ให้เป็นรูปวงกลมตามก้นตะกร้าเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เราก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัดตามรอยที่เราดาวไว้เลยนะครับ ค่อยๆตัดให้พอดีกับก้นตะกร้านะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราก็นำตะข่ายไนลอนนะครับ ที่ตัดเป็นรูปวงกลมเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาติดกับก้นตะกร้าครับ โดยใช้ปืนกาวครับ เพื่อความแน่นหนาครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เราจะเริ่มประกอบถังดักไขมันนะครับ โดยเริ่มจากข้อต่อนอกครับ แล้วก็ล็อกด้วยข้อต่อในครับ หมุนลงไปครับ ให้แน่นเลย ต่อไปนะครับเราก็นำท่อ พี วี ซี ขนาด สามจุดห้า นิ้วมาใส่กับข้อต่อในครับ แล้วก็ใส่กับข้องอขนาด เก้าสิบ องศาเนี่ย ตามลำดับเลยนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยเราก็ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับในการใส่ไปเพื่อปล่อยน้ำลงมาครับหรือว่าจะต่อสายยางก็ได้ครับในช่องนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยครับในการประกอบถังนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาตะกร้าเนี่ยมาไว้ด้านบนครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการสาธิตไอ้เจ้าถังดักไขมันนะครับโดยการล้างจานเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ทิ้งเศษอาหารนะครับลงไปในตะกร้าเลยนะทั้งน้ำซุปทั้งเศษอาหารครับทิ้งลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ล้างช้อน ล้างจานชามให้ปกตินะครับ เราสามารถนำนะครับน้ำเนี่ยที่ปนเปื้อนไขมันนะครับเทลงไปในตะกร้าได้เลยนะครับเทไปเท่าไหร่ก็ได้ครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับน้ำที่ไหลออกมาจากท่อน้ำทิ้งในถังดักไขมันเนี่ยจะเป็นน้ำสะอาดครับจะไม่มีสารไขมันปนเปื้อนออกมาเลยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวไขมันเนี่ยที่มากับเศษอาหารหรือน้ำซุปเนี่ยมันจะลอยอยู่เหนือน้ำครับอ่ามันจะไม่จมลงไปนะไอ้สิ่งที่หลุดออกมาจากท่อเนี่ยก็จะเป็นน้ำสะอาดอย่างเดียวนะครับ และไอ้ส่วนที่ไขมันครับที่ลอยอยู่เหนือน้ำเนี่ยเมื่อเราล้างจานสัก สองสาม วันนะครับก็สามารถตักนะครับเอาไปทิ้งได้เลยนะครับทิ้งไว้ที่ดินก็ได้ครับให้แสงพระอาทิตย์หรือแสง ยู วี เนี่ย ทำลายฆ่าเชื้อได้เลยครับ หรือว่าจะนำพวกเศษไขมันนะครับไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไปก็ได้นะครับ นอกจากถังดักไขมันนะครับจะล้างผ่านโดยตรงได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถนำไปติดตั้งกับซิงค์ล้างจานที่บ้านตามครัวเรือนได้เลยนะครับ
นวัตกรรมชิ้นนี้ได้มีการทดลองใช้จริงในครัวเรือนของกลุ่มนักเรียนแกนนำ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้นวัตกรรมชิ้นนี้คือ คุณภาพน้ำที่ปล่อยทิ้งจากครัวเรือน โดยผ่านถังดักจับไขมันมีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้น